สวัสดีครับ อยู่เกม GTA Vice City หรือ Grand Theft Auto Vice City ครับ พ่อหนุ่มเสื้อทอมมี่ เสื้อไมอามี่ฮาวายครับ ที่ว่ายน้ำไม่เป็น ก็คือผมปรับกราฟิกสุดเลย เพราะว่าเกมมันเก่าแล้วแหละ 10 ปีไอซิตี้ตอนนี้มัน 20 ปีแล้วนะ 20 ปี ใช่ 20 ปีอะ ก็ปรับสุดปรับอะไรก็สวย ภาพก็ดีสดใส ปรับแสงสุดเพราะว่ามืดเกินนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่มาเล่นภารกิจหรอกผมจะมาเกียน โอเค ก็อย่างแรกเลยก็หมุนหมุนสี่เว้ย คอม มา come fly with me อ้าวชิบหายละ โอ้ยเพลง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  ลืมไป ปิดเพลงนะครับ เอาแค่เสียงเอฟเฟกต์พอ มีแต่เสียงวิทยุ Come fly with me Come fly with me ชิบหายละใช้ไม่ได้ ได้อยู่ ปีนบิน วิธีบินก็คือ รอ ผมซีวีได้ แต่บินก็จะง่ายกว่า ก็จะพาข้ามเมืองไปอีกเมืองนึงนะครับ เอาไปดีกว่า ดูลุ้นก่อน ไง สุดยอด ไปครับ บิน บินดิ บิน เออ Distance โอเค ก็ จะตั้งโปรแกรมอะไรเรียบร้อย เป็นชุด แพนเซอร์กันนะ แพนเซอร์ รถถัง นะ เอา ไม่เห็นมีเลย หรือว่าต้องนั่งรถก่อนวะถึงจะทำได้ มันจะเปลี่ยนเป็น Transformer อย่างเงี้ยเหรอ รถคันนี้คันดี ขอยืมรถหน่อย แพนเซอร์ เอ้า ขอแพนเซอร์ไม่ใช่รถถังเหรอ ชิบหายละ คืออะไรอะสุ่มรถเหรอ สุ่มรถไปเรื่อย ได้อะไรอะ โอ้เรือ เด้ง เด้งออกแน่นอนค้างอย่างนี้คือเด้ง เดี๋ยวใช่เกมค้างครับ คุณสามารถตรวจสูตรได้ในแอปนี้นะครับ ก็คือผมโหลดมาเพื่อจะ ดูว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่นเนี่ย อาวุธก็เขียนว่า ตังสตู เซตหนึ่งเซตสองเซตสองก็ professional tools จังทูสอะไร นี่เลือดเต็ม ซีเวอันนี้เราทำไปกี่แล้ว Flying Car โอเคเอาไปแล้ว รถถังมันสุ่มอ่ะมันไม่ได้อะไร แพนเซอร์ผมก็มันได้แต่อย่างอื่นมันไม่เห็นได้รถเลย Flying Way น่าจะเป็นเครื่องบินด้วย เพราะฉะนั้นผมจะเกียนดีกว่าคืออะไร นูนัทเทอร์ทูส มิสเตอร์ทู เครื่องมือสังหาร เกมไปไหนวะเนี่ย มีคนสงสัยไหมครับว่า เกิดเรื่องไม่เจอแอปอะไรที่ไม่ดี มันจะบอกกันนะครับว่าผมอยู่คนเดียวแล้วก็ ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ มีแค่คนเดียว แล้วก็ ด้วยอุปลักษณ์นิสัยผมคือชอบทั้งหญิงชอบทั้งชายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เป็นไบเซ็กชวลนะครับ ใครที่อยากรู้เพิ่มเติมนะครับ คุณโชคดีที่มาดูคลิปนี้ โอเค ต่อ Not Ter Truth โอเค มีการลิ่ง ล็อกเป้าเล็งเป้าหมาย ปัก ปัก เรียบร้อย ค้นตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม รถยังลอยอยู่ใช่ไหม น่าจะไม่หรอก แป๊บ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  ข้ามเมือง ข้ามเมือง Fly with me ใช่ come fly with me come fly with me โอเค โอเค หมุน หมุน สปินเลยเหรอ You go this way แบบ ซีเว ซีเว โอเค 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 เพนเซอร์ เร็ว หารถกัน เพนเซอร์ รถคันนี้ก็ได้ เร็ว ต่อ ตำรวจจะจับกูละ ไป ข้ามเมืองครับ หลบหนี เขตชายแดนภาคใต้ ถ้าเล่นใน PS2 หรือเล่นในจอยก็จะสามารถลอยได้ตลอดนะ แต่คือผมเล่นในนี้มันก็เลยลอยไม่ได้ เพราะมันเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนสติ๊กไม่ได้นะ น่าจะเปลี่ยนไม่ได้ ลอย นี่ต้องใช้กะระยะ ข้ามเมืองมาแล้ว นักโทษหลบหนี หนีโคตรยาก แค่1ดาวไม่ยังหนีไม่ค่อยจะพ้น หรือตำรวจแม่งเก่งขนาดนั้น เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนได้ไหมผมลองดูนะ เนี่ย อัปเดตโฟนเนี่ย เปลี่ยนไม่ได้ Detect item คือมันเป็นการเปลี่ยนแค่นี้เฉยๆ เนี่ย dying เนี่ย คือมันเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ถ้ามันจะเปลี่ยนก็คือมันต้องใช้จอย นี่มันเป็นภารกิจ มันจะมีอะไร Ector Steer Analog เนี่ยเหรอ ความรู้ใหม่นะถ้าใช่ มันกดหมดเลยไหม Left hand analog left คือซ้าย อะไรไงอะ Inverse look ผมลองตั้งค่าดู โอเครู้แล้ว แบบนี้นี่เองเฮ้ยตั้งความรู้ใหม่แต่ว่า inverse look ตอนนี้ไม่ไหวว่ะ ก็คือเอา left hand ไอ้นี่กัน นี่ที่ผมบอกว่าลอยตลอดถ้าทำอย่างนี้ รู้สึกว่ามันจะช้าอีกนิดนึง อันนี้ผมแค่สงสัยนะ อันนี้ให้ความรู้อะทุกคนนะครับเผื่อ Analog Steer โอเค เอา กด โอเค แล้วไอเนี่ย Water Excel คืออะไรวะ เออ เฮ้ยเจอรถมอเตอร์ไซค์ละ เฮ้ยเจอ ถือปืนมันหนักมันต้องใช้อย่างอื่นสวัสดีครับขอยืมรถหน่อย เอาไปเลยเขาบอก โอ้ยดำน้ำไม่ได้ ตายตาย <laughs> ว่ายน้ำไม่ได้ไม่ใช่ Vice City Story ปึก เรียบร้อย โอเคครับก็เน็ตมายังไง ผมที่ผมเล่นก็คือผมเน็ตไม่มี เน็ตมีแล้ว เย่ ก็พอดีกว่า เล่นให้มันรู้ไป เราอยากเล่นแค่นั้นแหละ อะไรวะ